กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ซุคนมื้อนี้มากินบัก บักหยังก็บ่ฮู้เนาะ บักหยังว่า อ๋อ อ๋ออ๋อบักร่องกองเนาะบักร่องกองบักร่องกองเต็มต้น พี่น้องเอ้ยเต็มต้นบ่ได้แต่งมันปีนี้ เอาแบบรัวๆเลย ปลูกไว้กินบ่ไว้ขาย ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้ อ่ะเอ้ยเต็มต้นพี่น้อง มันยังมันสุกคัก มันก็หวานอยู่เดะ หวานอยู่หวานอยู่ นี่แหละครับ บักลองกอง หวานคักขนาด แต่มันบ่ทันสุกคักพอปานใด มันกินได้อยู่ หวานจัดใจ หมากมังคุด เขาบ่ได้เอิ้นหยังเอิ้นหมากมังคุด เบิดเท่านั้น อยู่ใกล้กันกับ ต้นหมากลองกองนี่ล่ะ เห็นบ่ครับหมากลองกอง หมากลองกองหมากลองกอง หลายคักขนาดพี่น้อง บ่อยากพอปานใด ตอนมันมีมันก็บ่อยากเนาะตอน ตอนมันบ่มีหั้นนะ บ่มีก็ซื้อกินเนาะ พอมันมีแล้วก็บ่อยาก ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อ บ่อยากมากินพอปานใด อ่ะเบิ่งนำกันเนาะหลายอยู่ แซ่บคักขนาดหมากมังคุดสดๆเลยจากต้น เนี่ยมันยังมันสุกคักพอปานใดมันเขาเอิ้นว่าสายเลือด เอิ้นว่าสายเลือดเนี่ยตัวนี้มันสุกแล้ว เอาไว้ในต้นให้มันหล่นเองมันขี้คร้านเก็บ เนี่ยมังคุดมังคุดมังคุดก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อัน เหลือพอบางๆพอไว้ให้ได้กิน เก็บไปขายนำ มังคุดก็ราคาราคาถูกคักขนาด ยังแต่ลองกองบ่ทันได้ไปขายเนาะ เบิ่งต้นหมาก ลองกองพวมสิออกดอกเนาะ เนี่ยข้างบนมันพวมออกดอกกำลังสิเป็นหมากใหญ่ มันกำลังสิเป็นหมากใหญ่ พอใหญ่แล้วมันสุกแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้คือต้นนั้น รกคักขนาดพี่น้องฝนตกเกือบคุมื้อ มื้อนี้ก็ทรงสิตกอยู่ แต่ยังบ่รู้ว่าสิตกตอนใด ตกแท้มื้อนี้ตกแท้ มืดครึ้มๆมาอยู่ซุมื้อซุวัน ถ้าฝนตกนี่ร้อนร้อนหนาวหนาวอากาศบ่ปกติเนาะมันเป็นแบบ วิดๆเซ็งๆหั้นน่ะ มันสิร้อนมันก็บ่ร้อนมันสิหนาวมันก็บ่หนาว พอฝนตกเซาแล้วมันก็ร้อนเนาะ ตอนฝนตกมันก็ รู้สึกว่าหนาวอยู่หน่อยหนึ่ง บ่พอปานใด มาให้เบิ่งบัดคักๆมันดูนี่ เห็นบ่ พ้อกันส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ